ครับ สวัสดีครับ เรามาพบกับ thaiaxapta ในหัวข้อเรื่องการลง Dynamics AX สองพันเก้า กับ Windows เจ็ด นะครับ เบื้องต้นเราก็ต้องทำการดาวน์โหลดในส่วนของ .NET Framework สี่จุดศูนย์ จากเว็บ Microsoft เพื่อติดตั้งที่ Windows เจ็ด เป็นอันดับแรกก่อนนะครับ ครับ หลังจากที่เราทำการติดตั้ง .NET Framework สี่จุดศูนย์ ก็จะทำให้ระบบ Windows เจ็ด จะรองรับในการลง Dynamics AX สองพันเก้า นะครับ เรารอนิดนึง หลังจากที่เราทำการ install เรียบร้อย ก็หน้าจอก็จะขึ้นมา complete นะเริ่มขั้นตอนที่ สอง เราจะเริ่มทำการติดตั้ง Dynamics AX สองพันเก้า ลง Windows เจ็ด ที่ทำการติดตั้ง .NET Framework เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เรามาเลือกที่ Setup นะครับ รอสักครู่นึงครับ ก็จะมีภาษาให้เลือกในการติดตั้ง ให้เราเลือกภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็เริ่มทำการติดตั้ง ครับ แล้วก็ next แล้วก็ทำการเลือก checkbox accept เราเลือกในส่วนหัวข้อที่ สอง ก็คือการติดตั้งแบบ develop ซึ่งเป็นการติดตั้ง Service หลาย ๆ ตัวลงที่เครื่อง Windows เจ็ด ในคลาวด์เดียวกันนะครับ เหมาะสำหรับในการ develop นะครับ แล้วก็เริ่ม next ครับ ในส่วนของหัวข้อ Database นี้ให้เราเลือกหัวข้อที่ สอง นะครับ ก็คือเลือก เอส คิว แอล ที่มี Database Demo เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ให้เราเลือกที่อยู่ของไฟล์ แล้วก็เลือกชื่อ Server เอส คิว แอล แล้วก็ปกติโปรแกรมจะ detect ในส่วนของ Database ที่อยู่ใน เอส คิว แอล นะครับ ถ้าเกิดไม่ถูกต้องยังไงก็ให้เปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือก next นะครับ แล้วก็จะให้ใส่ในส่วนของ Application Instance Name นะครับ แล้วตรงนี้ก็กด yes ไปนะครับ แล้วก็เลือก region ตรงนี้ region เราไม่มี region ไทยก็ให้เลือก none ไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของ เอ โอ เอส Instance ก็ให้เลือกตาม default นะครับ ในส่วนของการ run service ก็ให้เลือกใน account ที่เป็น Network Service นะครับ และขั้นตอนต่อไปก็จะเลือกภาษานี่ก็จะให้เลือกภาษาอังกฤษนะครับ ครับ ตรงนี้ก็ยังเป็นภาษาอังกฤษในส่วนของ Help โปรแกรมก็จะสรุปหน้าจอว่าตอนนี้มี Service อะไรบ้างที่จะทำการ install เราก็เริ่มทำการ next เพื่อ install นะครับ ตรงนี้รอสักครู่หนึ่งครับ หลังติดตั้ง install สมบูรณ์หน้าจอก็จะขึ้นไอคอนสีเขียวที่ Service ที่ทำการติดตั้งเรียบร้อยนะครับ คราวนี้เราก็จะมาตรวจสอบ Service ของ Dynamics AX ว่า Dynamics AX เริ่มทำการ start เรียบร้อยแล้วหรือยังนะครับ โดยที่เข้าไปที่ในส่วนของ Service ของ Windows สองพัน Windows เจ็ด นะครับ คราวนี้เราจะพบว่า Status ยังเป็น Starting อยู่ จะต้องรอ Status Starting จนเป็น Status Started ซึ่งตรงนี้สามารถที่จะ refresh เพื่อที่จะดูสถานะของ Status นะครับ ตรงนี้อาจจะใช้เวลาประมาณที่ผมทดสอบนี่ประมาณ ห้าถึงหก นาทีนะครับ ครับ คราวนี้ก็พบว่า Status เป็น Started แล้ว ตอนนี้โปรแกรมก็พร้อมที่จะรัน เราก็เลือกที่ไอคอน Dynamics AX สองพันเก้า นะครับ เพื่อที่จะรันในส่วนของโปรแกรม Dynamics AX นะครับ นะครับ ตอนนี้ผมก็จะรันขึ้นมา รอสักครู่หนึ่ง อาจจะใช้เวลานิดนึง เนื่องจากเป็นการรันครั้งแรก ครับ เดี๋ยวต้องปิดหน้าจอ Service ออกลงนิดนึง เพื่อที่ได้เห็นชัดขึ้น การรันเข้า Dynamics AX ครั้งแรกเนี่ย โปรแกรมจะให้เซตความเป็นส่วนตัว ในหัวข้อนี้เราจะเลือกข้อที่ สาม ก็คือ Set Default ไปก่อนนะครับ คราวนี้ผมก็จะเข้าในส่วนของ Company ที่เป็น Demo นะครับ เพื่อที่จะดูข้อมูลว่าโอเคหรือเปล่านะครับ ผมจะเข้าไปในส่วนของ Inventory Module เพื่อไปเช็ค Item Master ว่ามีข้อมูลหรือเปล่าครับ นี่ก็จะเป็น Dynamics AX สองพันเก้า ที่ลงกับ Windows เจ็ด จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ